สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสนะคะ อันนี้ก็ความคืบหน้าของบ้านอาอ้อยนะคะ อันนี้ข้างในก็ทาสีใส่ไฟเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าช่างก็ยังเก็บงานยังบ่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวช่างมาเก็บงานนะคะ อันนี้ประตู แต่ละห้องก็ทาสีเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ของแต่ละห้องนะคะ พี่สาวก็ซื้อทีวีสี่สิบสามนิ้วให้ตัวหนึ่ง เอาไว้คุณยายนะคะ ขอบคุณพี่ต้อยมากนะคะ กับ พี่เขยค่ะ เจนเซ่น จากเดนมาร์กนะคะ ข้างเทิงนั้นเพิ่นสิติดแอร์ให้ค่ะพี่น้อง ให้คุณยายได้อยู่แบบสบายสบาย เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นได้นั่งดูทีวีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็หน้าบ้านยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้อาอ้อยถ่ายความคืบหน้าให้เบิ่งนะคะ ราวผ้าม่านก็ติดแล้ว หน้าบ้านยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง อาอ้อยเลยบ่ได้ยังบ่ได้ถ่ายเบิ่ง นี่ยังเบื้องหลังยังเป็นจั่งซี้บัดนี้พี่สาวเลยว่าสิใส่ฝ้าเพดาน ข้างหน้าอีกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ใส่ฝ้าเพดานแล้วเนี่ย มันก็สิงามต่างกันบ่ล่ะบัดนี้เอื้อยก็เลยว่า ส่งภาพไปพี่สาวเบิ่งเขาเลยว่ามันบ่งาม เขาเลยว่าให้ใส่ฝ้าเพดานตรงนี้ยื่นออกมาอีก ค่ะ ตรงพุ่นก็ยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง แอร์ของคุณยายก็ให้เจ้าแขวนไว้ข้างเทิงเลย สิได้บ่เกะกะนะคะ คุณยายยกมือขึ้น <laughs> คุณยายค่ะอาอ้อยนี่ยังบ่แล้วนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์ยามใดอาอ้อยสิให้พ่อแม่พี่น้องได้ ชมให้กำลังใจอาอ้อยนำนะคะ ในขอบคุณพี่สาวมากๆเนี่ย ติดไฟทุกห้องนะคะ มันยังบ่สมบูรณ์แบบอาอ้อยก็เลยยังบ่ได้ถ่ายแต่ว่าก็เบิ่งความคืบหน้าแต่ละ แต่ละอย่างแต่ละอย่างไปค่ะ แล้วก็เฮ็ดห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดห้องน้ำไว้ให้คุณยายค่ะ เวลาเราอยู่ข้างนอกดูทีวี นี่มีแนวจับพร้อมพี่สาว แกละเอียดเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะพี่น้อง ใส่พัดลมดูด อันนั้นช่อง เวลาช่างเขาเช็คไฟค่ะพี่น้อง ช่องเช็คไฟในบ้านนะคะ เพิ่นเฮ็ดให้แม่เพิ่น ทีวีเขาก็มาติดให้เมื่อวาน แม่เบิ่งมักเบิ่ง อ่าช่องทีวีร้องเพลงประกวดร้องเพลงนู่นนั่นนี่ เพิ่นว่าแม่เพิ่นเบิ่งซื้อมาให้เบิ่ง ภาพอาจจะเบลอจักหน่อยนะคะเนี่ย ก็กว้างนี่คือห้องโถงนะคะ ห้องโถงอาอ้อยเปิดไฟได้เบลอจักหน่อย แถวบ้านแถวรอบบ้านนี้ยังบ่สมบูรณ์นะคะอาอ้อยเลยยังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ อาอ้อย เอาห้องโถงให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง อ่าเลื่อนกระจกอ่า คุณยายนะคะ เบิ่งทุกมื้อพี่น้องเอ้ยนั่งเฝ้าเขาทุกมื้อ เนี่ย ความสมบูรณ์ อันนี้พี่สาวเป็นคนออกแบบให้เด้อ ออกแบบบ้านให้นะคะ ยังบ่สมบูรณ์ปานใด เบิ่งส่องเบิ่งแยงอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ผู้เฒ่าเนาะลูกเฮ็ดให้ก็ดีใจ เพิ่นอยากอั่นว่าแม่อยากได้หน้าต่างแบบรูดว่า ลูกสาวก็ซื้อให้ เนี่ยพี่น้อง